รอก Bassman เข้ามาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับน้าๆที่รอคอยอยู่นะครับคราวที่แล้วของหมดไวมากรอก Bassman จะมีทั้งหมด3สีนะครับสีดำทอง สีดำแดง และสีบรอนซ์ จะมีทั้งหมด3สีนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน รอก Bassman นะครับตัวนี้ spool จะเป็นอลูมิเนียม กิ่งเสียงลั่นๆเลย 4BB ตัวนี้แขนรอกจะเป็นทรง robot นะครับ เป็นโลหะทั้งชิ้นนะ knob จะเป็น knob แต่งทรงฝักบัว ตัวนี้นะครับรอบนี้จะมีเข้ามาทั้งหมด5เบอร์มีเบอร์
Wow.
2,000 3,000 4,000 5,000 และ 6,000 เบอร์ 1,000 ไม่ได้เข้ามานะครับรอบนี้จะมีทั้งหมดแค่5เบอร์ตั้งแต่ 2,000 ถึง 6,000 สีก็จะมีตามนี้เลยสีทองสีแดงแล้วก็สีบรอนซ์ มาดูอีกรุ่นกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรอก GS รอก GS นะครับตัวนี้ spool อลูมิเนียมเหมือนกัน 4BB แขนหมุนนะครับจะเป็นทรง robot เหมือนกันเป็นโลหะทั้งชิ้นแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ knob นะครับ knob ตัวนี้จะเป็น knob ไม้ ตัวนี้กิ่งเสียงลั่นๆนะครับ จะมีทั้งหมด3สีเหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่ามีเป็นสีน้ำเงิน สีทอง และก็สีแดงนะครับจะมี3สี รอก GS นะครับจะมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 นะครับจะมี3สีสีฟ้าสีแดงและก็สีทองรุ่นสุดท้ายนะครับจะเป็นรุ่น Tycoon นะครับตัวนี้ลูกค้าถามหามาเยอะนอกจากดีไซน์ที่สวยแล้วสีก็ยังเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น สีเหลือบนะครับ สีเหลือบ อมฟ้าอมม่วงนะแล้วก็กากเพชรที่อยู่ในตัวของ body นะครับ ตัวนี้เหลือบยันฝาเลยนะ5+1 BB มีการตีกลับนะครับตัวนี้เนี่ยกิ่งเสียงจะดังไม่เท่า2รุ่นก่อนนะกิ่งเสียงจะเป็นแบบสปริงนะครับ ตัวนี้เสียงจะไม่ลั่นเหมือน2รุ่นก่อนแต่ว่าข้อดีของมันคือมันจะไม่หักนะครับคลิกเสียงมันจะไม่หักแขนรอกจะเป็นทรง robot นะครับเป็นโลหะทั้งชิ้น knob จะเป็น knob แต่งทรงฝักบัว จะมีทั้งหมด3สีนะครับมีสีแดงสีทอง แล้วก็สีน้ำเงิน ตัวนี้จะมีทั้งหมด3สีนะครับสีแดงสีทองสีน้ำเงินมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 นะครับสำหรับน้าๆที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรอก Tycoon รอก GS หรือจะเป็นรอก Bassman นะครับ สามารถพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยสินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ